โอ้โหชิบหาย เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูลืมไปไอ้เหี้ยเทสมันทำต้นไม้ดีกว่า เอ้าไอ้ตัดเอ้าอยู่นี่ไปมึงอ่ะ อยู่นี่ไปมึงไอ้สัตว์อยู่นี่
ไม่ต้องตามก็ได้
ไปได้ถ่ายนะ เฮ้ย กูช่วยมึงไม่ได้นะ
ไอ้สัตว์กูพ่นไฟแม่งเลยเหี้ย
เหี้ยละ
ไม่ให้มึงต้องไป
เกมตัด
มึงเมื่อไหร่จะเลิกโดนฆ่าแบบควายไอ้เหี้ยที่หวานฟ้าตรงนี้
ไม่มีอะไรแก้
โอ้ยสัตว์เอ้ยตาย โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์สติ๊กไม่ได้เลยเมื่อกี้กดติ๊กไม่ทันเลย
ตาย
ทนายจะซูมจะอะไรก็เอา
โอ้ยเหี้ยตีอย่างแรงไอ้สัตว์ มานามันเท่าไหร่วะน่ะ
วนาพันจะ2,000แล้ว
จุกต้นไม้จุกต้นไม้
มันเดียวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย อย่างเงี้ยแหละ อยู่เนี่ยแหละมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูได้คุ้มกว่า
อุ้ยสัตว์เอ้ยกูโดนที่อะไรวะ
เลดากอนไอ้บนไฟแต่มันเลดากอน
ตายหาไม่แล้วมิลาน่ามันตายหายี่ติ๊กมา
เกเลดากอนทิมเบิลคิว
ไอ้ยันแค่แล้วดอกก็ที่มันคิวเนี่ยเยอะอย่างเงี้ยล่ะ
นี่ไงมาละ เอา Vtuber ทำไหมอันตี้
อ้าวอ้าว
อู้เอ้าไอ้เหี้ยโดน มาตายอยู่แล้วตัวนั้นน่ะโดนยังไงก็โดนสาปตาย เพื่อนทำมีนั่งหลัง
เฮ้ยเฮียมึงคุมตัวเองช่วยเอา ไปพ้นถึงว่าฟิล์ม
เฮ้ยเพื่อน
ตาย
ตาย
อีก
อยู่ดี ไปไหนวะ
ตายแล้ว
ไปแล้วไปเลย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 กลับเลย
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยแจ็คพอตไอ้สัตว์แจ็คพอต
ต้นไม้อยู่ในป่า
เอ้ยไม่เด่น โอ้ยเหี้ยไม่ได้กด BKB ครับกู
เหี้ยดันสัตว์
เพื่อนไปเหี้ยเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่ง
ไม่ค่อยคุยกันไอ้เหี้ยกูไปเลย
เหี้ยเพื่อนวิ่ง
กลัวมันวิ่งวอล์กเข้าดิ
กด BKB เลยเหี้ย
มา ไปแรงกว่ากันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตาย
ตอนนี้ไอ้เหี้ยจับเดินจับไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเผาแม่งไอ้เหี้ยมันไส้
ต้องออกฉากแล้วนี่หว่า
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งขึ้นข้างบน
โอ
ไปเลยไปเลยไปเลยไป้เลย
เฮ้ยกูตายแล้วมาเอากูเนี่ย
เอาเหรอไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่ไง
กูต้องเอาตัวอื่น โดนดีแกสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนเงี้ยกู
อ้าวอ้าวไอ้สัตว์ กูโดนทุกเม็ด เออแต่ไหนไอ้จัดเออ
สไนตาย นี่ไง เอากูก่อนเลยไอ้เหี้ย
กูตายแก ตอนไหนมึงยิงโคตรฟรีเหี้ย
กูยืนจะไม่กูจะยืนให้ไงไล่จัด สไนด์นะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มึงฆ่ามันได้หมดทีมเลยเนี่ยของขนาดเนี้ย ยิงล่วงมันนะเอา เฮียนี่กูบนไม่ต้องพึ่งท่าหนึ่งแล้วนะตอนเนี้ย
อืม
อ้าวจบชีวิตในเมือง
สัตว์กูเก้าวิ
หมดหมดไอ้สัตว์หมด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 
เจอใบจบชีวิตในเมือง
เหี้ยกูเก้าวิ
เจอกูใบจบชีวิตเนี่ย เศร้าเลยพวกมึง
แหม ไอ้เหี้ย
อ้าวเฮียจบชีวิตในเมืองจบชีวิตในเมือง อยู่เฉยสุดพวกมึงอะจริงจริงจริง มึงเขามันมึงเขาปบเขามัน
เฮ้ยแค่พ่นไฟใส่ด้วยกูไอ้สัตว์ด้วย
มึงเรื่องโว้ย
ไอ้เหี้ยนี่ปั๊มน้ำยิงกูเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
เรื่องตะกอน
เฮ้ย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 
เมกะต้นเมกะต้น
เฮ้ยเจ็บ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 ไอ้เหี้ยเจ็บ
มานาหมดตัวแล้ว บนเลเวล26พี่จริงไงจะ แล้วมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างในเลยสัตว์
มันหายตัวอยู่ในบ่อแหละ
ไม่ได้มันหายไปไหนวะ
หายตัวอยู่ในบ่อแหละ
อุ้ยสุดแรงเหี้ย
มึงไม่ใช่กูนะเพื่อนไอ้เหี้ยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแรงเลย